สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีมังกรในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Ace of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ The Strength Nine of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญ แล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้า โอเค สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ย บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีเกณฑ์ที่แบบว่าอายุไล่เลี่ยกันมากกว่า หรือแบบว่าอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้เลย แต่แบบว่าสถานการณ์ความรักของคุณน่ะ ในช่วงที่ผ่านมามันมีการที่แบบว่า อยากที่จะจริงจังแหละ อยากที่จะให้เขาจริงจังกับเรา อยากที่จะให้เขามีการกระทำหรือ take action อะไรกับเราที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะซีเรียสมากกว่านี้ แต่บางทีความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีในเรื่องของความที่ เกิดความไม่แน่ใจหรือแบบว่า มันดูยืดยืดยื้อเยื้อ มันดูเหมือนจะสุดก็ไม่สุด บางทีความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรเนี่ย คุณเองเนี่ยเอาใจเขา คุณดูแลเขาอย่างดี คุณประคบประหงมเขา เพื่อที่จะแบบว่าทำให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนที่จริงจังได้เลยนะ แค่แค่มึงเอา เออไม่ใช่สิ เออ แค่ แค่เธอแบบว่ามีการ take action หรือถ้าถ้าเธอแบบ แค่เธอตัดสินใจเธอก็ได้เราเลย คือแบบเราสามารถเป็นคนที่ดีที่จะดูแลเธอได้ แต่แบบความสัมพันธ์เนี่ย บางทีคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆ บางทีอาจจะมีคนชอบเขาเยอะค่ะ หรือแบบ อ่า ด้วยลักษณะภายนอก character ภายนอกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ยังดู friendly ทั้งกับคุณแล้วก็ทั้งกับคนอื่นด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ มันเลยทำให้แบบว่า ความสัมพันธ์หรือว่าในในเรื่องของความคิดของคนคนนั้นเนี่ย บางทีเขาเองอาจจะยังไม่ไม่ได้แน่ใจหรือว่ายังเหมือนประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันเป็นในแบบที่ เรื่อยๆก่อน ยังไม่ได้มีการตัดสินใจณขนาดนั้น แต่ก็มีความคิดที่จะตัดสินใจที่จะทำพูดดีๆดิ ที่จะมีคอมเมนต์กับคุณไหม ก็คิดแต่ยังไม่ทำขนาดนั้นอะก็เลยแหละ มันยังแบบช่างๆไว้ ยังแบบว่า เออ เผื่อๆไว้ก่อน คือแบบ โอ๊ย อย่าเพิ่งคิด เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างทำ ทำอะไรตามใจตามความต้องการของตัวเอง ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ย บางทีก็พูดไป บางทีคุยกับคุณ ก็เหมือนจะยอมคุณนะ แต่บางทีก็มีความแง่งๆ คือแบบ ยอมแล้วไงวะ ยอมแล้วก็ไม่ชัดเจนสักที หรือแบบ อืม บางทีคุณเองต้องแบบว่าพูดกับเขา แบบนุ่มๆนิ่มๆหน่อย เพื่อให้เขาแบบ โอนอ่อน แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าตัดสินใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม คุณอยากให้คนคนนี้ take action อะไรกับคุณที่มันชัดเจนกว่านี้ ซึ่งคนที่คุณดีลอยู่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเหมือนกัน ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบเฮ้ย เขาเองก็ยังดูแบบไม่ชัวร์อะไรขนาดนั้นนะนะ คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงอะค่ะ เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา Three of Cups ค่ะ สามถ้วย Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Nine of Wands ค่ะ เก้าไม้เท้า แล้วก็ Three of Wands สามไม้เท้า โอเค โทษนะคะ <laughs> สำหรับนะคะ เอ่อ คนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงไงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมา บางทีคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในสื่อสังคมเดียวกันกับคุณนะ คือหรือแบบว่า อืม ก่อนหน้านี้ที่ ที่จะมามีความรู้สึกแบบเนี้ย มันมีการทำความรู้จักอะไรมา หรือทำงานร่วมกันอะไรมาก่อน คือสามถ้วยนะคะ มีสื่อสังคมอะไรที่ทำให้ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือรู้จักผ่านทางออนไลน์ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ดูท่าทีแล้วเนี่ย บางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเกณฑ์ที่อยู่ไกลจากคุณด้วยก็ได้นะคะ อืม อยู่ต่างที่ต่างถิ่น แต่ว่าเขา เขาเองก็ดูรอคอยคำตอบหรือ บางทีคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดพิลี้พิไลคิดแล้วแบบอารัมภบท คิดแล้วแบบคิดเยอะ คิดถี่คิดถ้วน คิดไม่รู้จะคิดยังไงในเรื่องของความชัดเจน ในเรื่องการมีคอมเมนต์ คือคุณทั้งสองคนน่ะ ให้สองว่ามันมีความรู้สึกที่ว่า รู้แหละว่า จุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ระหว่างความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี้ยคืออะไร ก็คือความจริงจังความชัดเจน แต่มันดูเอื้อๆ มันดูแบบยังไม่ขนาดนั้น มันดูแบบรอดูไปก่อน มันยังแบบเฮ้ยตอนนี้มันยังดูเหนื่อยอยู่ หรือบางทีเขารู้สึกว่า อืม ถ้ามันมีการเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย บางทีมันอาจจะมีการแบบปิดกั้น หรือบางทีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเหนื่อยขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่คือมันเหมือนกับว่าเขาอะค่อนข้างคิดละเอียดมากๆ หรือแบบเขารู้สึกว่าเขาอยากดูไปมากกว่านี้อีก เขากลัวว่าบางทีถ้าเขาตัดสินใจอะไรไปนะตอนนี้เลยความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะซีเรียสอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่า มัน มันจะเป็นอะไรที่ตรงกันหรือว่ามันจะผ่านพ้นไปได้จริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ดูรอคอยแบบ หรือเขาอยากมั่นใจอะไรมากกว่านี้ด้วยแหละ หรือบางทีถ้าเขาจะมีการอยากจะจริงจังอะไรกับคุณอะ ความสัมพันธ์มันก็จะมีการเปลี่ยนอะเนาะ จากที่แบบเป็นเพื่อนๆมาแล้วก็แบบมีการเปลี่ยนไปแล้วแบบว่าเฮ้ย มันจะมีการแบบว่ามีคนไม่ยอมรับหรือแบบว่า อืม ถูก ถูกการปิดกั้นอะไรอย่างงี้แบบไม่ให้คบหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่ก็ ก็ด้วยนะ มันค่อนข้างที่จะมีความแบบรับรู้ได้ถึงแบบว่า ถ้ามีการเปิดเผยอะไรขึ้นเนี่ย ก็จะแบบความสัมพันธ์จะดูยากขึ้น อืม อืม ไหนดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรค่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคม หกห้าเป็นอย่างไรนะคะมา King of Pentacles ค่ะราชาถือเหรียญ Seven of Cups เจ็ดถ้วย Six of Wands หกไม้เท้าเอ่อ Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญแล้วก็ Five of Swords ห้าดาบ ก็นี่ไงก็อัดคลิปให้อยู่ไง อย่าเพิ่งบ่นอลิสานะคะทุกคนอลิสาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว อ๋อ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สิ่ง สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมหกห้า มังกรแม่งก็มังกรขั้นสุดอะบางทีก็แบบเป็นตัวเป็นตนอะไรเนาะในในช่วงของ เดือนพฤษภาคมเนี้ยนะคะ บางทีคุณกับเขาเนี่ย อ่า อาจจะมีการแบบห่างๆกันไปหรือว่าคุยกันน้อยลงไหมคะกับกับอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า มันมีเรื่องของ บางทีคุณรู้สึกว่า ชีวิตที่คุณทำไมต้องทำไมต้องมันมันต้องยุ่งยากขนาดนี้หรือคุณรู้สึกว่าเขาเองอะยังดูไม่แน่นิ่ง <tsk> ไม่สิพูดดีๆยังดูไม่มั่นคงยังดูไม่เสถียรกับความรู้สึกกับคุณเลยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันตัวเลือกเยอะอยู่เลยไอ้นี่มันแบบพิจารณาคนอื่นไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกอะไรใครแล้วคุณก็มีจุดยืนมีความหนักแน่นในตัวตนของตัวคุณเองมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปสู้อะไรกับใครเพื่อให้ได้เขามาคุณแค่รู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เป็นอยู่หรือว่าคุณค่าของคุณที่มีอยู่มันมันก็มากมายมหาศาลแล้วคือถ้าถ้าจะได้จริงๆหรือว่าถ้ารู้สึกจริงๆอ่ะ มันต้องมันต้องไม่แข่งแย่งชิงดีอะไรขนาดนั้นอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณ คุณอยากจะเดินออกมาจากอะไรที่มันวุ่นวายอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันดู รู้สึกว่าคิดเยอะแต่ว่าไม่ต้องมึงไม่ต้องมาจินตนาไม่ต้องบอกพูดดีๆดิไม่ต้องมาให้ความหวังกูหรือแบบว่าทำให้กูต้องมาจินตนาการแบบความสัมพันธ์กับมึงอ่ะคือบางทีกูก็แบบไม่ได้อยากแดกเอสยี่สิบหกไปตลอดชีวิตได้คือแบบต้องมานั่งจินตนาการเรื่องราวของมึงอะไรอย่างเงี้ย กูต้องการความจริงอะไรแบบนี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ชาวราศีมังกรก็คิดมาโดยตลอดแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันก็จะหนักแน่นแบบชอบกลแบบหนักแน่นแบบเกินเรื่องอะนะคะซึ่ง พฤษภาคมเนี้ย ไอ้แต่เชื่อเลยนะหลังจากที่มันมีการแบบนิ่งๆกันไปดูห่างๆดูแบบคุณรู้สึกว่าปล่อยกูจะไม่สู้กับมึงกูจะไม่สู้แบบกับคนอื่นๆเพื่อมึงแต่กูก็จะอยู่ของกูอย่างนี้กูจะถือเหรียญ ยืนเฉยๆเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ย รอคนที่ใช่สำหรับกูก็แค่นั้นเลย กูจะไม่อ้อแอกับมึงอีกต่อไปกูจะไม่ประคบประหงมกูจะไม่ว่าแบบโอ้โหคุณลูกอะไรอย่างนี้กับมึงอีก มันเกินเรื่องเกินราวเกินไปอะไรเงี้ยซึ่ง นั่นไง ในช่วงของเดือนพฤษภาคมหกห้า คนที่คุณนึกถึงเนี่ยไอ้สาวว่าเขาจะมีความแบบจริงจังกับคุณมากขึ้นอ่ะให้ตายเหอะหลังจากที่มันมีการนิ่งๆอะไรกันไปเฮ้ยมันเขาจะเอาคุณแล้วนะคะมันมีความที่แบบว่า หกไม้เท้าก็คือแบบเอ้ยเหมือนจะแบบหยิบยื่นความรักความชัดเจนอะไรให้กับคุณ energy มันก็สึกตรงกันนะนะเดือนนี้ซึ่งคุณแบบคุณรู้สึกเฉยๆคุณหันหน้าหนีเขาแล้วแต่เขาจะเอาคุณค่ะ ชัยชนะที่น่ารักก็รอเขาอยู่คือเขารู้สึกว่า เหมือนเขารู้ใจตัวเองแล้วนะเดือนพฤษภาคมอ่ะว่าจิตใจเขาอ่ะ ต่อให้มันมีคนเข้ามาหรือทำอะไรให้มันสับสนอะไรก็จริงอ่ะแต่จริงๆแล้วจิตใจเขาหนักแน่นกับคุณแต่เพียงผู้เดียวอ่ะเออมันแบบนี้เลยนะเว้ยแล้วมันก็จะแบบว่า อยากจะเอามงกุฎไหม ขั้นสุดคือมีอยู่อันเดียวแล้วที่จะให้ก็คือคุณซึ่งคุณก็แบบว่าหันหน้าหนีหมดเรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยเขาจะเอาให้คุณแล้วไง <laughs> ซึ่งแบบมังกร เฮ้ย ไอ้สาวว่าใจมันตรงกันแล้วนะใจมันตรงกันแล้วนะบางทีการที่แบบห่างๆอะไรกันไปนะมันมีมันทำอะไรให้เขาได้คิดแหละหรือว่าการที่มีตัวเรื่องเนี่ย ไอ้สองมันเป็นข้อดีเหมือนกันที่ว่า เขาจะได้รับรู้ไงว่า เขาไม่ได้มโนไปเองว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขาที่สุดแต่มันมีหลักฐานอะมันมีอะไรที่มันเปรียบเทียบอยู่แล้วว่าเออก็จริงนี่หว่าพอคนอื่นๆเข้ามาคุยอะก็ไม่มีใครดีดูแลดีเท่าคุณก็ไม่มีใครที่ใส่ใจมากเท่าคุณก็ไม่ได้มีใครที่แบบว่า น่ารักหรือจิตใจดีเท่ากับคุณหนักแน่นกับเขาเท่ากับคุณ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปอีก ก็น่ารักกรุบๆโอเค ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงในช่วงพฤษภาคมหกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Five of Pentacles นะคะห้าเหรียญ Ten of Pentacles ค่ะสิบเหรียญ Five of Wands ห้าไม้เท้า The Empress แล้วก็ King of Wands ค่ะราชาถือไม้เท้า อืม เฮ้ยจริงๆนะสำหรับคนที่ชาวราศีมังกรนึกถึงนะ คือบางทีนะ ด้วยพื้นฐาน character อะไรของเขาหรือในเรื่องของการทำงานของเขาเนี่ยมันทำให้เขาต้องต้องใช้เสน่ห์ ใช้การปะทะใช้การแบบโปรย หรือแบบว่าคือเขาต้องใช้หน้าตาในการทำงานหรือเปล่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือคือเพื่อให้แบบว่า ให้ตัวเองมีชีวิตรอดไม่ใช่สิเพื่อให้แบบตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ดี คือเวลาเขาจะทำงานหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้ความสามารถ ภายในอ่ะแต่มันก็ต้องใช้บุคลิก รอบด้านหรือแบบทำให้คนสนใจเพื่อที่จะแบบว่ามีความมั่นคงอะไรในชีวิต ให้สาวว่านะ คุณอาจจะมีความไม่เข้าใจอะไรกับเขาสักสักเรื่องนึงแหละในในเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอะไรบางอย่าง หรือบางทีนะคุณกับเขาเนี่ยมันมีความแบบไม่เข้าใจกัน หรือตัวเขาเองก็มีความสับสนเหมือนกันว่า เขาจะยังไงกับคุณดี หลังจากที่มันมีการแบบนิ่งๆอะไรกันไป แต่สารู้สึกได้ว่าถ้าคุณกับเขามีการแบบไม่คุยกัน มีความงัดกันหรือปะทะกัน คนคนนี้จะจะโดดเดี่ยวมากนะคะ ถ้าคุณไม่คุยกับเขา เขาเขาจะเหงา เขาจะแบบท้อแท้มากเลยอะ จนบางทีนะสาว่า ด้วยความห่างจริงๆแหละ ด้วยความที่เหงา ด้วยความที่มันไม่ได้มีการคุยกันเหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือมีเหตุเกิดขึ้นที่ทำให้แบบต้องได้คิดได้ตัดสินใจไอ้สาว่า ยังไงตัวคุณก็จะเป็นคนที่เขาเชิดชูหรือว่า อืม ต้องการให้เป็นคนที่จริงจังที่สุดนะ ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเขาสัมผัสได้ถึงความที่คุณไม่ไม่ยอมที่จะเป็นคนพูดดีดิ ที่จะเป็นคนในแบบ control หรือแบบว่าให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนต่อไปเรื่อยๆพอคุณไม่ยอมปุ๊บนั้นเนี่ยไอเนี่ยจะจริงจังกับคุณขึ้นมาทันทีเลย ไฟเขาจะลุกมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่เอาคุณพูดดีๆ ถ้าเขาแบบไม่มาสู้อะไรพวกคุณไม่มาไฟอะไรเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์เขาเองจะต้องสูญเสียคุณแล้วจะต้องมานั่งแง่ว ที่แบบว่าเฮ้ยทำคนดีๆหลุดลอยไปทั้งๆที่คนคนนี้สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ในแบบที่จริงจังเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนในครอบครัวเป็นเมียเป็นผัวอะไรได้เต็มที่เลยค่ะ ก็ไฟลุกอยู่นะเขาก็จะสู้หรือจะไฟอะไรพวกคุณอยู่แหละ ไม่ได้หรอกขาดคุณไม่ได้หรอก ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวราศีมังกรนะคะมา Five of Swords ห้าดาบอ่า The Hangman Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า A Kiss to Remember นะ Following your heart no commitment Like support แล้วก็ move forward โอเค สำหรับนะคะ เอ่อสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะกับชาวราศีมังกรเนี่ย อืมบางทีเนี่ยแสดงว่าก่อนอันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ กับเขามันไม่ได้มีสถานะที่ตายตัวหรือแบบว่าไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของการแบบเจาะจงว่าสถานะณตอนนี้เราสองคนเป็นอะไรกันอยู่ไม่มีคอมมิชเมนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะที่ผ่านมาดูรอรอดูแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบคุยกันไปรู้สึกดีจริงๆอะแต่ทำไมความสัมพันธ์มันดูไม่พัฒนาจนมันถึงขั้นที่แบบว่าเออบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยอะมันรู้สึกว่าทำไมเราต้องตามเขาตลอดทำไมเราต้องแบบใส่ใจเขาทำไมเราต้องดีกับเขาทั้งๆที่เขา ตอบแทนเราด้วย อะไรที่มันไม่น่ารัก ก็น่าจะมีการแบบนิ่งๆห่างเหินอะไรกันไป ซึ่งจังหวะที่มันมีการห่างอะไรกันไปเนี่ยแหละมันทำให้แบบมันคิดถึงกันมากๆ มันจะทำให้ฝ่าย หนึ่งที่เขาไม่ได้เห็นค่าหรือไม่ได้มีการดูแลเอาใจใส่อะไรที่มากพอทำให้เห็นว่าเขาคิดถึงทำให้เห็นว่าเฮ้ย สรุปแล้วคนที่คนที่แบบว่าที่เขาแบบ หลีกเลี่ยงการมีสถานะที่ชัดเจนมาตลอด คนคนนั้นเป็นคนที่เฮ้ยสนับสนุนเขามาตลอดนี่หว่า หรือแบบ คนคนนี้เป็นคนที่เป็นแสงสว่างสำหรับเขา คือพอไม่มีปุ๊บเนี่ยมันสูญเสีย คือแบบเหมือนจะชนะก็จริงอะแต่ที่จริงก็เจ็บปะ คือบางทีไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ต้องการมีคอมเมนต์อะไรขนาดนั้น ทั้งทที่มีคนดีๆ มาให้สามความสัมพันธ์แล้ว แต่ยังเลือกที่จะงองแงยังเลือกที่จะแบบคิดก่อนคิดก่อนคิดอะไรคิดอะไรเยอะ มึงจะคิดกี่รอบมึงจะคิดกี่แบบกี่ชาติก่อน ไอ้สาวว่าบางทีอ่ะคนที่คุณนึกถึงนะเขารู้แล้วนะว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆแต่บางทีอ่ะเขา เขากักอารมณ์อ่ะ เขาไม่ทำอะไรตามความรู้สึกตามความต้องการของตัวเอง บางทีมันเป็นจังหวะที่เฮ้ยบางทีมันพัฒนาไปได้แต่แบบเลือกที่จะแบบห้อยไว้ จนในที่สุดมีการห่างออกมาแต่สาเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะมีการ move forward มีการเดินหน้าต่อ จากที่มันไม่มีสถานะอ่าจากที่มันไม่มีสถานะ มันจะมีสถานะ จากที่มันแบบดูเฉยๆดูห้อยๆดูแบบไม่รู้จะยังไงต่อความรักความสัมพันธ์ดี มันจะมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น คนคนนี้จะทำอะไรตามความรู้สึกตามหัวใจของตัวเอง แล้ว เพราะว่าอะไรคุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอย support อะไรเขามาตลอดถ้าขาดคุณไป คนคนนี้ จะคิดถึงคุณตลอดแบบแบบไม่ได้จริงๆเพราะสิ่งที่คุณ มอบให้เขาหรือว่าโชว์ให้เขาเห็นทำให้เขาเห็นมีแต่ความห่วงใยมีแต่ความดีทั้งนั้น คือถ้าเขาไม่เอาคุณอ่ะ ก็คือแบบแอะแอะคือแบบ <laughs> หนูลูก หนูไปหาหมอไหมอะไรเงี้ยอืม ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรนะคะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรดาวอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีมังกรช่วงเดือนพฤษภาคมหกห้า เนปจูนราศีมีนนะคะลิบราราศีตุลจูปิเตอร์ราศีธนูราศีมีนราศีตุลแล้วก็ราศีธนูโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย